สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตา ในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรายสัปดาห์นะว่าดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เออ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวนะครับ อย่างน้อยก็สองดวงนะ ดาวดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว นะครับ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ด นาที อันเนี้ยมีผลต่อทั้ง สิบสอง ราศี นะ เพราะดาวจะเป็นเกษตรในดวงชะตา เป็นมหาจักรและเป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนนะครับ ดาวศุกร์มีผลตรงนี้ไปจนถึงเดือน ธันวา ง่ายๆ วันที่ ห้า ธันวาคม นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตัก นะ และประกอบกับนะครับ ดาวพฤหัสบดีพักองศา ตามที่อาจารย์ได้คำนวณนะครับ เออ ในส่วนของของอาจารย์นะ ของคนอื่นแล้วแต่ ของอาจารย์จะพักในวันที่ สิบสาม ครับ พฤศจิกายน หกเจ็ด มั่นใจมาก เออ ในการคำนวณของอาจารย์เนี่ยใช้ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับ เอ่อ แม่นที่สุดในสามโลกนะ ไม่งั้นเนี่ยจะยืนไม่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับ หลายคนตรงเป๊ะแม่น อาจจะคลาดเคลื่อนบ้าง สิบ นาที <laughs> เพราะว่าลูกศิษย์บอกมานะครับ เขาเอาไปเวลาไปสังเกตว่า เอ๊ะ วันนี้จะได้เงินไหม เขาก็ดูจับกับจังหวะวันนี้จะได้เงินไหม รอรออยู่ เอ๊ะ พอผ่านไปแล้วปุ๊บ สิบ นาที เขาได้เงินโอนเข้ามาจริงครับ เออ นี่เขาบอกมานะ <laughs> ก็ว่าไปนะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะครับ หรือในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ถือว่าดาวพฤหัสพักเนี่ยนะครับ ดวงอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็ถือโอกาสเนี่ยล้างสวยซะเลย นะครับ ตามแบบของจีนนะครับ เขาเรียกวันผัวกู่หลีบซิง วันล้างสวยนะ เพราะให้คุณเตรียมน้ำห้าถัง ใบทับทิมเกลือนะครับ ผสมให้เท่ากันแล้วเสร็จแล้วคุณก็ไปล้างในวันที่กำหนดเท่านั้น ในเดือนนี้นะครับ จะมีวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ และวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองช่วงนี้นะครับ ในสัปดาห์นี้แล้วก็ไป สัปดาห์หน้านะครับ คุณสามารถเลือกได้คุณก็ล้างไปเลย ตามสบาย แล้วเวลาคุณปะพรมเนี่ย ก็ต้องพูดด้วยเป็น ภาษาจีนนะครับ เฮงไร้ซวยคือ เฮงไร้ซวยคือ พูดได้เรื่อย พูดเบาๆในใจก็นั่นไป เออคุณก็กะเอาปริมาณสถานที่ของคุณ คุณจะใช้ห้าถ้วยห้าชามห้าถัง ก็แล้วแต่ถ้าคุณบ้านหลังใหญ่โตก็ต้องเล่นเป็นถังอะครับเออถ้าห้องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมธรรมดาอย่างเงี้ยก็ห้าแก้วก็ได้ <laughs> ให้มันครบห้าห้าธาตุเป็นมงคล แล้วเสร็จแล้วคุณต้องใช้ให้หมดนะครับ คุณทำอะไรเรียบร้อยข้างในเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คุณเอาไปเทออกหลังบ้านเทรถหน้าบ้านไล่ออกไปเลยเฮงไล่สวยคือนะสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีนะอัปมงคลจะได้สลายไปนะครับ เพื่อต้อนรับสิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามาถึงนะครับเออแล้วก็เมื่อกี้แหมอาจารย์เนี่ยมีโชคลาภนะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานนี่แหละนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูภาพ
ตืดเห็นแมลงเต่าทองไหมเออ อยู่ดีๆมันมา ตกตรงหน้านะ เออ เต่าทองนำโชคลาภมาให้นะลูกนะ เออรวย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 
อยู่ดีๆก็มีแมลงเต่าทองตัวเล็กๆบินลงมาตก
ตืดเห็นแมลงเต่าทองไหมเอออยู่ดีๆมันมา ตกตรงหน้านะ
ข้างหน้าเนี่ยปั๊บตกลงที่พื้นเนี่ย
เออเต่าทองนำโชคลาภมาให้นะลูกนะเออรวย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 
เราก็เห็นอยู่ว่าเอ๊ะ อะไร ตกเวลาช่วงสิบโมงประมาณนี้นะเออแบบนี้เราเรามีความเชื่อนะเราเป็นนักพยากรณ์เรารู้จับยามเลยครับ นะยามแถวหมู่หมู่บ้านไหนก็ได้เต็มที่ ตกยามอังคาร นะครับและเป็นยามนี้เขาเรียกว่าเป็นเทวา จะได้ลาภนะแล้วเสร็จแล้วก็เปิดนะดูเข้าไปอย่างเจาะลึกเข้าไปอีกว่าในช่วงเวลายามนี้เนี่ยคำพยากรณ์เขาหมายความว่าอย่างไร วันนี้ที่จะบันทึกเทปวันเสาร์นะครับก็สัตว์ตกก็ประมาณช่วงสิบโมงนะ เออเป็นยามภูมิมะดังคำพยากรณ์ที่ว่า ภูมิมะเกิดบุตรอันสุดรักชื่อบุญยรักษ์เรืองฤทธิ์มหิศร สุขเกษมเปรม ปราณสถานพร ยังไม่จรจากสถานของมารดานะ ยามนี้นะครับจะมีลาภสัตว์ เอ่อได้บริวารนะจะมีลาภสัตว์ได้บริวารเอ๊ะ ลาภสัตว์คืออะไรวะ <laughs> เราโอ้โหสารพัดสัตว์มาเต็มไปหมดเออนี่นะคนเราเนี่ยคนมีจิตใจเมตตาเนี่ยขนาดสัตว์มันยังรู้ มันไม่เทียบเท่ากับมนุษย์บางคน นะนู่นนี่นั่น นะเออที่มันไม่ดีทั้งหลายเนี่ยอาจารย์ดีถ้าขนาดนี้มันก็มีนะบางส่วนส่วนน้อยที่คิดอกุศลนู่นนี่นั่นอันนั้นก็เป็นกรรมของเขาเออก็แล้วแต่แต่อาจารย์ก็จะมีโชคลาภจะได้โชคลาภแล้วก็จะได้บริวารนะครับก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะ ของชาวลัคนาราศีเมถุนขอให้ร่ำรวยนะครับคุณมีโอกาสร่ำรวยอยู่แล้วเพราะตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย ดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ภพปัตตนิ นะครับได้นระอุดมเกณฑ์ นระอุดมเกณฑ์เขาเรียกว่าเกณฑ์เศรษฐีครับ เกณฑ์เศรษฐี ก็ต้องไปดูในพื้นดวงชะตาเดิมคุณนะ ว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยดาวพระจันทร์คุณเป็นเยี่ยงไร ถ้าพื้นดวงคุณเป็นเกษตรดี มหาอุด ราชาโชค อะไรเงี้ยนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณจะได้เงินเยอะ นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นประเป็นนิด คุณก็ต้องยอมรับ เพราะพื้นดวงคุณมันได้เพียงเท่านี้ คือบางคนเนี่ย ถ้าคุณได้ดวงคุณได้เงินมาก มากเกินไปมันรับไม่ไหว นะครับ ต่อให้คุณได้มาเช่นถูกลอตเตอรี่หลายล้าน สุดท้ายไอ้ไอ้ความเป็นประเป็นนิด คุณก็หมดตูดในที่สุด เงินมันจะไม่มีเหลือครับ ถ้าคุณไม่รู้จักในการวางแผนในการใช้เงิน นะ เพราะในดวงชะตาคุณมีโอกาสที่ดี มีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไร กับสองเป็นพินทุบาท สุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ คุณจะร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มในหลายสถาน เรื่องคู่สัญญาเจรจาตกลง คู่มิตรหุ้นส่วนประมาณนี้ นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนก็ต้องใจเย็นนะครับ การงานค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน นะ จะดีที่สุดแต่ปีหน้าเป็นปีของคุณและจะดีไปตลอด ห้า ปีเต็มของชาวราศีเมถุนนะครับ โอเค นี่ครบแล้วในดวงชะตานะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ